สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับ คันใหม่ครับผมเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ รถมือแรกนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมรถเพิ่งจะปีเดียวเองนะครับ วิ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับผม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับผมใหม่มากเลยครับคันนี้ เครื่องเงียบกริบเลยครับผม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เพราะว่าวิ่งน้อยมากนะครับ คันนี้นะครับผมจะเป็นหลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม มีเคาน์เตอร์ สามด้านนะครับผม ตัว L กับด้านขวานะครับ สามารถสไลด์ มีรางสไลด์ออกด้านข้างได้นะครับผมมีปั๊มน้ำนะครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ สามารถใส่เตาได้นะครับผม ปูพื้นมีเนียมตีนเป็ดเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ซิงค์น้ำนะครับผม จะมีถังน้ำบำบัดแล้วก็ปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับผม มีพัดลมให้นะครับตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟรถเป็นไฟบ้านนะครับ มีแบตเตอรี่ให้หนึ่งลูกนะครับ แล้วก็สายพ่วงไฟบ้านให้นะครับ ประมาณ สิบ เมตรนะครับ หลังคาภายในนะครับ กกันความร้อนหมดทุกด้านนะครับผม จะมองไม่เห็นโครงนะครับใหม่ๆเลยครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไมล์ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับผม เอาไปค้าขายได้เลยนะครับ คันนี้สวยมาก ภายในสะอาดเดิมทุกอย่างนะครับผม เครื่องนิ่งเงียบนะครับผม ตัวนี้ปียี่สิบสามนะครับ ยังมี warranty ของทางศูนย์อยู่นะครับผม รับประกัน สาม ปี แสนโลนะครับ มี book service ให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจสองดอกครบนะครับผม ภาษีหกแปดนะครับผม ทุกอย่างเดิมหมดนะครับผม ใหม่กริบเลยครับ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ไมล์ พันเก้าร้อย กว่าโลนะครับ ราคาจะถูกพิเศษเลยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ